บริษัท McTavish Consulting จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2546 ดำเนินงานโดยทีมงานผู้มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรเป็นจำนวนมาก ทำให้เรามีเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ในการให้คำปรึกษาและพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายได้เป็นอย่างดี บริษัท McTavish Consulting จำกัด ดำเนินธุรกิจด้านการให้คำปรึกษาและพัฒนาทั้งระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่าย โดยมุ่งเน้นลูกค้าเป็นหลัก โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ รับประกันด้วยผลงานที่ผ่านมามากกว่า 10 ปี วิสัยทัศน์ บริษัทชั้นนำด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายด้วยมาตรฐานสากล และใส่ใจความปลอดภัย
McTavish Consulting Service, new ideas, new technology, and new worldwide.